Area ที่51ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area ที่51ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีชีดัดคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีน้องๆหนูๆนะครับพี่ๆที่น่ารักทุกคนกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการและไม่เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนๆ Minecraft นะครับวันนี้พี่ก็จะมีเซิร์ฟหนึ่งนะครับมาแนะนำนั่นเองนะครับก็จะเป็นเซิร์ฟ mod เลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟแนว MMO นะครับเป็นเซิร์ฟโปเกมอนนั่นเองนะครับในเวอร์ชั่น 1.16.5 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่เนี่ยจะทิ้ง รายละเอียดของทางเซิร์ฟนี้เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปโหลดตัวเกมนะครับของทางเซิร์ฟด้วยนะครับติดตั้งแบบว่าโคตรง่ายเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ของทางเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการเปิดเว็บไซต์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่เลยนะตอนนี้เราก็เข้าอยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ของทางเซิร์ฟแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าเล่นนะครับอย่างแรกเลยนะฮะก็ต้องทำการสมัครสมาชิกนะครับให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ทำการกดดาวน์โหลดตัวเกมได้เลยนะครับแล้วก็ที่เว็บไซต์เนี่ยนะครับก็จะมี shop นะครับให้เติมแล้วก็ให้ donate กันด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าธรรมดานะครับของก็จะมีขายตามนี้เลยนะครับโอ้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็มี key แบบว่าให้เปิดกล่องอะไรต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าพิเศษนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็น เซิร์ฟโปเกมอนนะครับรูปแบบใหม่นะครับไม่เหมือนใครนะครับแฟชั่นคือแบบว่าแน่นๆนะครับระบบมากมายให้เล่นแล้วก็มี quest นะครับมีโปเกมอนแบบตัวแบบเทพๆนะครับมีเกิดตามธรรมชาติด้วยนะครับแล้วก็มีโปเกมอนรูปแบบใหม่มีแบบปรับ stun นะครับเพิ่มแค่ความสวยงามนะครับความแรงของโปเกมอนนะครับสายฟรีอยู่สบายนะครับไม่เติมก็เทพได้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับไปแล้วก็ทำการกดจอยเข้าเซิร์ฟเลยดีกว่าไป ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาครั้งแรกเลยนะครับก็จะมาเกิดอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับตรงกลางตรงนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่า Welcome นะครับเข้าสู่โลกของPixelmon นะครับหรือว่าเซิร์ฟแนวโปเกมอนนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมีลิงก์ Discord นะครับของทางเซิร์ฟด้วยนะครับเอาไว้ติดต่อนะครับพวกแบบข่าวสารต่างๆนะครับหรือว่าติดต่อแอดมินได้ที่ Discord เลยนะครับแล้วก็จะมีเว็บไซต์นะครับแล้วเขาก็บอกว่าอ่านกฎเซิร์ฟเวอร์ก่อนเล่นด้วยนะ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมี Resource Pack ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้คือพี่ยังไม่ได้โหลด Resource Pack เลยนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับใครก็ที่เข้ามาแล้วนะครับให้เดินมาที่ทางด้านนี้ก่อนเลยอันดับแรกนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกว่าโหลด Resource Pack ก็ทำการกดคลิกขวา แล้วก็กดใช่ไปเลยนะครับแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้นะครับก็โหลด Resource Pack เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโว้วอุ้ยสวยกว่าเดิมเลยนะครับดูดิโอ้โห texture คือแบบว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับว้าว เอ้ยอลังการอยู่นะครับเอ้ยแล้วก็คือแบบว่า spawn นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสำรวจกันดีกว่านะครับว่าที่ spawn นะครับมีจุดไหนไปไหนบ้างนะครับแล้วก็ของเริ่มต้นเนี่ยผู้เล่นใหม่นะครับก็แจกเป็นกระเป๋าเดินทางมาด้วยนะครับ นี่ก็สามารถเก็บของได้นะครับ แล้วก็ไออันนี้ก็คืออะไรเนี่ยถุงสีแดงๆอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำการเดินเข้าไปดูนะครับในโซนของ PVP ก่อนละกันเนาะ โอเคแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นปิดการผสมพันธุ์โปเกมอนนะครับก็สามารถกดดูได้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราทำการเข้าไปดูที่โซน PVP กันดีกว่านะครับ สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมาประลองนะครับ โอเคก็กดแท็บเนี่ยก็จะเป็นการเปิด อันนี้หน้าต่างขึ้นมานะครับว่าตอนนี้มีคนเล่นอยู่กี่คนอะไรประมาณนี้นะครับโชว์ปิ้งนะครับประมาณนี้นะครับ โอ้ดูแมปดิอุ้ยสวยมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีตู้รักษาโปเกมอนด้วยนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการเดินออกไปที่เดิมกันดีกว่านะครับ สำหรับของที่ทางเซิร์ฟนะครับจะแจกฟรีมาให้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับเดินมาที่ตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับโอ้โหใครวะเนี่ยตัวเบลเลอร์เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดนะครับรับของเริ่มต้นนั่นเองนะครับพอเราเดินเข้ามาปุ๊บใกล้ๆใช่ไหม เขาก็จะแจก protect มาให้ด้วยนะครับนี่เลยนะฮะก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าขนาดคูณเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ โอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดคลิกขวานะครับ ก็จะมีของแจกเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะมีหีบนะครับ เตาเผานะครับโต๊ะคราฟแล้วก็คบเพลิงนะครับแล้วก็ พายฟักทองนะครับแล้วก็อุปกรณ์สร้างบ้านต่างๆนะครับประมาณนี้ โอเคแล้วก็แจก รองเท้าด้วยเหรอแล้วก็แบบว่าแบบเป็นท่อนไม้อะไรต่างๆนะครับมีกระจกประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่รองเท้าหน่อยสิ นี่เลยนะครับ โอเคครับบวก 50% ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่รองเท้านะครับก็อาจจะเพิ่มความเร็วนะครับโอ้เร็วขึ้นเลยนะครับ งำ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 อ่ะอร่อยมากเลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นจุดนะครับรับคู่หูนะครับของคุณนะครับหรือว่ารับเพื่อนโปเกมอนของเรานั่นเอง นี่เลยนะครับ โอเค เอาตัวไหนดีไอตัวนี้ละกันนะครับ ฮิโดคังเงะนะครับหรือว่าตัวอื่นดีวะ มิจุมารุนะครับอันนี้พี่ก็เล่นเซิร์ฟแนวโปเกมอนไม่เป็นนะครับก็เดี๋ยวจะมา รีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า ใน spawn เนี่ยมีจุดไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคก็เลือกมาเรียบร้อย นี่เลยโอ้ยน่ารักว่ะตัวอย่างเล็กอ่ะไอ้หนู เจ้าแม่เดอนะครับมันชอบพูด โอเคครับแล้วก็ในส่วนของโซนด้านหน้าตรงนี้นะครับโอ้โห อะไรวะเนี่ยอุ้ย map อลังการมากเลยอ่ะ ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นตลาดโลกนะครับคุณผู้ชมก็สามารถนำของนะครับมาขายตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ เอาของมาฝากขายได้นะครับ แล้วก็ในโซนของฝั่งนี้นะครับทำการเข้าไปดูกัน ตรงโซนนี้นะครับอ๋อน่าจะเป็นแบบว่าแบบพวกแบบเปิดกล่องสุ่มหรือว่าเปิดพวกกาชา อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับโอ้โห มีหลากหลายให้เลือกเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็น quest หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขาก็จะบอกว่า ตามล่าโปเกมอนนะครับเพื่อรับของรางวัลนะครับ อ๋อนี่เลยนะครับก็สามารถมาเลือกนะครับระดับได้นะครับ easy นะครับ medium นะครับประมาณนี้นะครับหรือว่าแบบ adventure ไปเลยนะครับยากอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องนะครับที่เราจะได้หรือเปล่าเนาะประมาณนี้ละกัน โอเคเก็บก่อนเก็บไป แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบกล่องสุ่มนะครับที่ใช้นะครับเงินในเกมซื้อหรือเติมมาสุ่มตามสบายได้เลยนะครับมีระบบ quest พิกเซลมอนนะครับที่ตีโปเกมอนนะครับนำ item นะครับ item drop นะครับมาแลกของสุดคุ้มได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็นโปเกมอน center นะครับรักษาโปเกมอนก็เหมือนกับเป็นโรงพยาบาล นี่เลยนะครับก็จะมีคุณหมอนะครับรักษาโปเกมอนนะครับประมาณนี้ โอเคอันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับด้านในก็จะเป็นจุดรักษา นี่เลย แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมี GYM ด้วยนะครับก็ให้ผู้เล่นเนี่ยทดสอบนะครับฝีมือนะครับหาตีชนะก็จะมีรางวัลให้ด้วยนะครับมีการขาย TM นะครับทุกธาตุนะครับ โอเคแล้วก็จุดต่อมา มาฝั่งไหนก่อนดีวะเนี่ยโอ้โหมาฝั่งนี้ก่อนละกันนะครับ ด้านนี้ก็จะมีในตัว boost ด้วยนะครับสำหรับคนที่ boost เซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับหรือว่า boost ที่ Discord นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นรับของรายสัปดาห์นะครับแต่ละยศ นี่เลยนะครับพี่ยศอันนี้ใช่ไหม โอเคโอ้ได้ลูกโปเกมอนมาเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนละกัน โอเคปะแล้วก็ไปสำรวจจุดอื่นกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบขายโปเกมอนนะครับให้เซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อขายโปเกมอน โอเคครับคุณต้องมีโปเกมอนอย่างน้อย1ตัวนะครับในปาร์ตี้ของคุณนะครับอ๋อ แล้วก็ตรงโซนนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นระบบแลกเปลี่ยนโปเกมอนในปาร์ตี้นะครับเพื่อทำการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับ ส่วนถ้าเราตรงไปนะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าจะไปที่ไหนนะครับ โอเคอันนี้เขาก็จะบอกว่าเป็นจุดจัดทีมนะครับประลองฝีมือนะครับกับ NPC โอ้ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับก็สามารถมาลองประลองกันได้นะครับกับ NPC แล้วก็ตามจุดนะครับที่เราเดินมานะครับก็จะมีหลายจุดเลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดนะครับสะสมโปเกมอนนะครับเพื่อแลกของรางวัล นี่เลยนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วก็ด้านขวานะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้ อันนี้รับของรายวันหรือว่ารายสัปดาห์นะครับ โอเคมีรับ ของรายวันด้วยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทำ quest ปลดล็อกของรางวัลนะครับ นี่มีระบบ quest ให้ทำด้วยนะครับBattle Pass อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็โซนด้านนี้มันคือโซนอะไรเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าทั่วไปซื้อแล้วก็ขาย โอ้โหด้านในนะครับไปทางไหนก่อนดีวะเนี่ยอ่ะด้านขวาก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบป้องกันบ้านนะครับหรือว่า Protect โอเคครับขนาด10คูณ10นะครับก็ 5,000 นะครับแล้วก็20คูณ20ก็ 10,000 นะครับ40คูณ40ก็ 20,000 สูงสุดนะครับ70คูณ70ก็ 50,000 บาทเลยโอ้โห ราคาถูกอยู่นะ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็นจุดนะครับซื้อ ต่างๆนะครับ โอเคนี่เลยนะฮะโอ้โห อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรนะครับพี่ก็อย่างที่บอกนะครับคือพี่เล่นโปเกมอนไม่เป็นนะครับขออภัยด้วยนะครับแต่ก็จะพาน้องๆเนี่ยทุกคนนะครับมาดูว่า ในเซิร์ฟนี้นะครับมันมีจุดอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดซ่อมของนะครับแบบเสียเงิน มีจุดซ่อมของด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซ่อมของนะครับก็ถือของในมือนะครับแล้วก็ทำการกดซ่อมได้เลยนะครับหรือว่าจะกดซ่อมทั้งตัวก็ได้นะครับก็ 1,000 บาท แล้วก็ในส่วนของโซนด้านนี้นะครับอันนี้มันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยว ขอเข้าไปดูหน่อยนะครับอ๋อนี่เป็น quest นะครับ quest จับผิดภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest นะครับเกาะธาตุนะครับ มี quest ให้ทำด้วยนะครับเกาะธาตุนะครับ แล้วก็ quest เกาะธาตุเหมือนเดิมโอ้ดูดิ เฮ้ยชุดอะไรวะเนี่ย โอเคโอ้โหมีหลายจุดเลยนะครับตรงโซนนี้พี่คิดว่าน่าจะเป็นโซนทำ quest นะครับของทางเซิร์ฟเลยนะก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อดีกว่า บอกเลยว่า spawn กว้างมากนะครับสวยด้วย แล้วก็ตรงโซนด้านนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนEVS ขีด HP นะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าคือโซนอะไรนะครับหรือว่าจะเป็นโซนแบบประลองกับNPC หรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอ้มีหลายจุดเลยว่ะโอ้โห map ใหญ่มากบอกเลย โอเคครับแล้วก็ตรงโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนบอสนะครับโลกกิจกรรมนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะมีเวลาให้เล่นด้วยนะครับทุกวันนะครับเวลา2 ทุ่มนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นลานเอาไว้จัดกิจกรรมนะครับของทางเซิร์ฟนั่นเองนะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลย สำหรับในการวาร์ปนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการพิมพ์นะครับทับวาร์ปได้เลยนะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ โอเค ด้านซ้ายนี่ก็จะไปโซนอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็น quest zone นะครับถ้าเกิดว่าใครหาโซนต่างๆไม่เจอนะครับก็ทำการพิมพ์ทับวาร์ปก็ได้เนาะลูกนี้พี่พิมพ์ทับวาร์ปแล้วเนี่ย นะครับไป quest zone ด้วยนะครับอันนี้ก็จะไป random นะครับ อันนี้ก็ battle zone นะครับ นี่ โอเค level zone นะครับEVS zone นะครับ level zone เดี๋ยวขอลองดูไปหน่อยสิ โอเคครับโซนเก็บค่าประสบการณ์โปเกมอนนะครับมีตั้งแต่เลเวล10 30 40 60เลยนะครับ อ๋ออยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับ แล้วก็มีไปโลกNether ด้วยนะครับแล้วก็ไปอันนี้คืออะไรเนี่ย Market อ๋อร้านค้านะครับ อันนี้ไปโลกมังกรนะครับ อันนี้ไปโลกอะไรเนี่ยอีเวนต์เหรออีเวนต์โอเคไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไป AFK โซนด้วยนะครับ อ๋อมีโซน AFK ด้วยนะครับ ก็น่าจะอยู่ทางด้านหน้าหรือเปล่านะครับ โอเคครับนี่เลยนะครับเราก็เข้ามาอยู่ในโซน AFK เรียบร้อยนะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีจับเวลาด้วยนะครับประมาณ10 นาทีนะครับแล้วก็น่าจะได้ของประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่โลกสร้างบ้านกันดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้คุณก็ teleport มาแล้วว้าว โอ้ย map สวยมากโอ้ ลงแบบภาพสวยเอาไว้นะครับแล้วก็โอ้โหบวกกับ texture pack ของทางเซิร์ฟนะครับสวยมากคุยแล้วตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอเคเราข้ามไปฝั่งนู้นก่อน โอเคครับเดี๋ยวพี่คิดว่าน่าจะวาง protect ประมาณนี้แล้วกันเนาะ นี่เลยวางเรียบร้อยนะครับโอเคทิ้งไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะทำการสร้างบ้านนะครับอยู่ที่ตรงจุดนี้แล้วกันเนาะ โอ้เดี๋ยวขวานอยู่ไหนวะเนี่ยอันนี้เป็นอีเตอร์ขวานเหล็ก ทำการเคลียร์พวกแบบ ต้นไม้ก่อนใบยงใบหญ้านะครับ โอ้มี quest ให้ทำด้วยนะครับนี่เลยนะอ๋อเราตีคือแบบตียากก็ quest สำเร็จเลยนะครับ เดี๋ยวโยนทิ้งไปก่อน โอเคครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟโปเกมอนเซิร์ฟนี้นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปสมัครสมาชิกนะครับที่เว็บไซต์ก่อนด้วยนะครับแล้วก็ค่อยโหลดตัวเกมนะครับตัวเกมก็ติดตั้งง่ายนะครับแป๊บเดียวก็ติดตั้งแล้วนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราก็สร้างเสาบ้านก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้บ้านพี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ติดประตูบ้านอย่างเดียวนะครับ นี่เลย ปึ๊บโอเคบ้านก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห เอามี2ชั้นด้วยนะครับก็แบบว่าสร้างง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถทำฟาร์มได้เลยประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟโปเกมอนเซิร์ฟนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับ Minecraft โปเกมอนนะครับในเวอร์ชัน 1.16.5 นั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟแนว MMO นั่นเองนะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บจุ๊บ
Area ที่51ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area ที่51ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวยเกินไปยังไงทำ